สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกันในช่วงนี้ช่วงเที่ยงบ่ายๆสิพาพี่น้องขึ้นเทิงภูดิบัดนี้ เบิ่งหม่องเขาเจ้าตีบักไม้กัน ใส่คาดพี่น้องใส่คาดตี เก็บบักไม้นั่นแหละเขาเอิ้นว่าตีบักไม้ครับพี่น้องครับที่ทางนี้ ใส่คาดกวดบักไม้แหละ เก็บหมากบลูเบอร์รี่ ภูทางนี้จะบ่คือทางภูบ้านเฮาพี่น้องจะเป็นมีก้อนหิน โคโลเคเลไป ย่างบ่ระวังนี่ กะลมหลุมลี่ลี่นี่คือเป็นสัตว์ป่า ตัวใหญ่ส่ำงัวบ้านเฮาเลยพี่น้อง ใหญ่ส่ำกับงัวบ้านเฮาเลยนี่ครับหมากบลูเบอร์รี่นี่ นี่เป็นหมากสิครับพี่น้อง แต่นี่เขาเจ้าตีไปแล้ว แต่ตีบ่เบิดนะ ค่อยกลับมาเล่นอีกทีหนึ่งพี่น้อง สิไปหาหมอนนั่นนะ มันยังค่อยสิได้ไว มียางตามป่าสน อันนี้เป็นป่าสนน้อย มันป่าสนใหญ่ เป้าหมายคือพูดพี่น้อง แต่ยางขึ้นมาเนี่ยก่อน ก่อนสิเปิดคลิปให้พี่น้องนี่ ได้ร้อยเมตรเลยดิพี่น้อง นี่คือเครื่องหนึ่งของทางมันละ <coughs> ตีเต็มแล้วก็สิ แบกลงมานี่เลยพี่น้อง แบกตามเขานี่ตาม ลงมาทั้งหมดเนี่ย โอ้ย ก้อนหินก็เป็นพี่น้อง ผู้ท่านสิเป็นก้อนหินโคโลเคเรไป ยังบ่ระวังนี่ปีนเผาเลยพี่น้อง หันไปยังบ่ระวังนี่ปีนเผาทันที นี่หมากบลูเบอร์รี่จะเป็นหมากสิเป็นอุ้มสิเนาะ อ่า กินทั้งคู่ไป โอ้ ซ้ำนี่ก็เมื่อยแล้ว ปวดขาแล้ว <coughs> พูดนะ พากันตีว่าหลอนพี่น้อง ค่อยกลับมาเล่มทีหลัง โอ้ย เกือบล่ม นี่นะครับ ลงหลุบขึ้นโน่นขึ้นโน่นลงหลุบอยู่เนี่ย มื้อนี้ฝนตกพี่น้องฝนตกเบิดมื้อเลย ฝนบางป่าครึม ถึงลมพร้อมนี่ลมหนาวพร้อม นี่เราก็สิตีไปตามนี่แหละพี่น้อง นี่ นี่ก็โซเฟอร์จอย อยู่สูงๆก็เป็นตาแหม่ม ตีไปน้ำกัน
ไอ้ยากะร้อยเอาหมดแล้วล่ะ
เออมองยาก็เอาหมดแล้ว เหลือแต่มองบ่ยา
ไอ้เจ้าของเขาหยากะหยาที่เรา พอได้เล่มนะครับ
เออพอได้เล่มพอได้เล่ม มองยาคือ
หยาคือ
ใส่เขาบ่ล้างมือเลยพี่น้องเป็นยาจังเลย
บ่หลังมือ ปั้นคือปั้นข้าวเหนียวเจียนน่ะนะ
แม่นแม่น นี่นี่วิธีตีของไม้พี่น้องนี่ ตีด้วยคาดเขาเอิ้นว่าตีของไม้เนาะ
ใกล้ตัวข้าวสารเป็นเลยครับ
นี่เป็นสิเป็นไง กตีพายไป นี่แหละ จวดจวดนี่
จวดได้ครับ
นี่คือการตีบอกไม้เขาตีกันแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่ นี่
คักคักคักแล้วครับ
ปูน
หยาหยา
ปูนปูน
หยาขนาดหยาขนาด
หาลึกจุดเลย
หยาหยา
ปูน ปูนรอยจะเราเขาไปขึ้นอยู่สูงแต่ปูน ขาขาคืบนี่
ลงหอดปลายคู่แล้ว
ขาขาคืบนี่ยังไว้ไว้พี่น้องคน ปวดบ่
เย็บตกครับนี่หน่วยงานเทศบาล
เออ
ผู้ใดที่คิดว่าที่เขามาเล่มผู้นี้อย่าคิด
เออเพราะว่า
มัน เกี่ยงนะครับ
มันเจียง <laughs> เพราะมันเกี่ยงไปดิ
มันเกี่ยงมันเปลี่ยน
เกี่ยงแฟนเขาพด
ก็คิดว่าโอ้ย เปลี่ยนผู้เก่าเขาเจ้ากันนะ
เออ อย่าคิดเลยดิ
อย่าคิด
อย่าคิดอย่าคิด
ทีมงานสอกินเกี่ยง
เออ หันซอกินเกี้ยงได้ลง พูดได้แล้วเราก็ไม่ต้องคิดว่าสิว่าน้ำก้นพี่น้อง ไป ไปต่อเลยเลยพี่น้องโอ้ยฝนตกมาอีกแล้ว โอ้ยเนาะ อากาศแห้งหนาว พูดอ่ะ โดกเขาว่าพี่น้องคนโอ้ยธรรมดาดิ
ตกตกหยุดหยุดนี่ละ
คน โดกคักโดกคัก ตก สองนาทีหยุดแดด เศร้าแดดตกอีกด้วย <coughs> นี่ก็ตามนี่แหละครับพี่น้องครับ เฮ้ยฝนตก ถ้าเบิดผู้นี่เราก็จะไปมองไม่ดีพี่น้องไปเรื่อยๆคือรถไข่องค์จนกว่าจะฮอดสองทุ่มค่อยกลับเข้าบ้าน นี่แหละครับมาเก็บบ่อยคือมาเก็บตามธรรมชาติของภูเขา เก็บตามธรรมชาติเลย อ่ะจุดละ กระจายกันไปพี่น้องว่าพูดหน่วยไง หลังจากตักแล้วก็จะแบกลงไปที่บ้านพี่น้อง นี่ขึ้นมายอดภูเลยครับพี่น้องครับยอดภู ก็ว่าสูงสุดปานใดแต่ว่า ก็ถือว่าสูงพอสมควร ตอนนี้ ตักบางไม้ได้ได้สอบหนึ่งเลยครับพี่น้อง แล้วก็สิแบกลงไปจากนั้นไปโอ้เห็นสายไฟพี่น้องเห็นสายไฟ พุ่นคือหนทาง นี่แหละครับพี่น้องสายไฟ นั่นคือหนทางครับพี่น้องครับ ระยะทาง รวมแล้วประมาณห้าร้อยเมตร พุ่นรถรถจอดอยู่พุ่น พุ่นเห็นนิดหน่อยอยู่พุ่น พุ่นรถคันสีขาวพี่น้อง ระยะทางห้าร้อยเมตร กับกระสอบหมากไม้ กระสอบนี่ หนักแล้วเราห้าสิบกิโล สี่สิบถึงห้าสิบพี่น้อง แต่ว่าแบกลงภูดิบัดนี้ ภูน่ะภูก้อนขี้หินพี่น้อง บอนภูพื้นเรียบเลย ไหวบ่น้อจะดิ แม่ม เตรียมเราไป เตรียมไป แบกลงไปปะ ฮะ พอแล้ว ยังไงบ่ เอาเดี๋ยวตามไปตามไป นี่นะครับพี่น้องครับ ยอดภูเดี๋ยวเห็นหอดไกลไกลพี่น้อง เอาอีกจักสอบกันพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะแบกทีเดียว